โอเคนะครับสวัสดีครับ พอดีฮาโลวีนนะครับผมก็ได้ของมานะครับ เออ มันจะได้ของนะ มันนี่แหละผมกลัวนะครับ รีดอมทุกครั้งเลยนะครับ ผมก็เปิดกระปุกมาได้ของสามอย่าง นี่ครับ ของโหดอยู่นะครับ ไม่รู้ว่ามันโหดหรือเปล่า ก็ดูของที่ผมเอาไป craft นะครับ มีแต่ของดีกว่านี้นะครับ อันเนี้ย มีถังสีด้วย แล้วก็อันนี้เป็นผีไล่ตามตัวนะครับ นี่ก็ชุดของนี่ครับมาให้ดู ผมก็จะเก็บไว้ที่ระลึกเนี่ย อันเนี้ยหล่อขึ้นนะ เฮ้ย อันนี้มาจากไหนวะ งง อ๋อ อันนี้นี่เอง แต่ว่าอันนี้ก็ผีไล่ตามครับ อุ้ย แต่อืม ผมจะเก็บไว้ที่ระลึกนะ ไม่อยากให้หายอ่ะ ต่อไป มีมันไล่ตามทุกคนเลยครับ แค่นั้นแหละ แล้วก็โซเจอร์ครับ อันนี้ผมคิวได้หนึ่งนะฮะ โอเค แล้วมันก็หล่อขึ้นไหม ไม่หล่อ ผมไม่อยากให้มันรีดอมอ่ะ แค่นั้นแหละครับ อืม ใครอยากดูของผมก็เชิญเลย เอิ่มโซดา โอเค แล้วก็นี้ โอเคครับ เก็บไว้ที่ระลึกครับ บ๊ายบายครับ